ครับขอบคุณครับท่านวิทยากรนะครับที่แนะนำตัวนะครับแล้วก็ ในส่วนของผมนะครับที่จะมา เล่าให้ฟังนะครับใช้คำว่าเล่าแล้วกันเนาะก็บรรยายก็จะดูหนักไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของผมที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นส่วนของคาร์บอนเครดิตนะครับหรือว่าการประเมินการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกในภาคป่าไม้แล้วก็แถมมาเรื่องการเกษตรอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดนะครับซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงสูตร ว่าคำนวณอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้จะเป็นหลักการนะครับให้เข้าใจว่าถ้าอยากจะทำคาร์บอนเครดิตในภาคป่าไม้เนี่ย มันมีวิธีการดำเนินการอย่างไร เราจะมีการเลือกใช้วิธีการในการคำนวณอย่างไร นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาที่พอเหมาะพอควรนะครับกับช่วงเวลานะครับที่ได้รับมอบหมายมาจากทางกระทรวงนะครับ ขออนุญาตจะแชร์สไลด์นะครับผม นะครับซึ่งวันนี้เองนะครับก็ <coughs> อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นนะครับ ก็จะมาแนะนำโครงการคาร์บอนเครดิตในภาคป่าไม้แล้วก็การเกษตรนะครับหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตมาค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับซึ่งก็ เท่าที่ผมนะครับเคยได้ไปสัมผัสเคยได้ไปพูดคุยกับหลายภาคส่วนนะครับก็อาจจะยังมีความแบบมึนงงอยู่หรือว่าอาจจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะไปพูดกับคนนั้นก็คาร์บอนเครดิตไปพูดกับคนนี้ก็คาร์บอนเครดิตแล้วจริงๆแล้วคาร์บอนเครดิตมันคืออะไรนะครับก่อนที่จะพูดถึงคาร์บอนเครดิตอาจจะแนะนำในเรื่องของตลาดคาร์บอนเครดิตก่อนนะครับคาร์บอนเครดิตเนี่ยอาจจะแบ่งตามประเภทของตลาดออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มหนึ่งเรียกว่าตลาดคาร์บอนเครดิตในภาคบังคับ นะครับก็คือจะเป็น กลไกการซื้อขายนะครับภายใต้การควบคุมของ UNFCCC นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานสหประชาชาติที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งกลไกที่เรารู้จักดีในกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลไกในเรื่องที่เรียกว่า Clean Development Mechanism นะครับซึ่งเป็นกลไกภายใต้ ครับคาร์บอนเครดิตเนี่ยภายใต้เกียวโตโปรโตคอลนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นกลไกต้นตำรับแรกนะครับ ต้นตำรับแรกของคาร์บอนเครดิตของโลกนี้ที่มันเกิดขึ้น นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลไกคาร์บอนเครดิตในภาคสมัครใจนะครับอันแรกคือภาคบังคับนะครับอันที่2คือภาคสมัครใจ นะครับทีนี้ในกลุ่มของกลไกคาร์บอนเครดิตในภาคสมัครใจเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มกลไกคาร์บอนเครดิตอิสระ นะครับกลุ่มกลไกพวกนี้นะครับ หรือว่ามาตรฐานคาร์บอนเครดิตพวกนี้นะครับก็จะเป็น มาตรฐานที่สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้นโดย NGO เป็นหลักนะครับซึ่งที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นในกลุ่มของมาตรฐานคาร์บอนเครดิตที่เรียกว่า VCS นะครับหรือว่า Verified Carbon Standard นะครับหรือว่า Gold Standard American Carbon Registry นะครับ Climate Action Reserve หรือว่าก็มีอีกเป็น10 กลไกนะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ นะครับอันนี้เป็น NGO ที่เขาพัฒนาตัวมาตรฐานตัวนี้ขึ้น อีกกลุ่มกลไกคาร์บอนเครดิต อีกระดับหนึ่งเรียกว่ากลไกคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจในระดับประเทศ นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่เรียกว่า Thailand Voluntary Emission Reduction Program หรือเรียกว่า TVER นะครับ อันนี้คือกลไกคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยนะครับ ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็น J Credit นะครับ หรือที่ จีนนะครับก็จะเป็น China GHG Voluntary Emission Reduction Program ถ้าเป็นเกาหลีก็จะ Republic of Korea Offset Carbon Credit Mechanism นะครับ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างกลไกคาร์บอนเครดิตของเขาขึ้นมานะครับ อันนี้อยากให้เห็นภาพรวมตรงนี้ก่อนว่า มาตรฐานคาร์บอนเครดิตหรือว่ากลไกคาร์บอนเครดิตเนี่ย มันมีหลายมาตรฐานมาก นะครับ แต่วันนี้เองนะครับที่เราจะมาพูดถึงก็คือกลไกคาร์บอนเครดิตนะครับที่อยู่ภายใต้ โครงการ TVER นะครับหรือว่า Thailand Voluntary Emission Reduction Program ซึ่งองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยครับเป็นคนควบคุมและกำกับมาตรฐานตัวนี้อยู่ นะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยเข้าใจว่าทางดร.ปานีนะครับได้แนะนำไปแล้วสักเมื่อสักประมาณวันที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ ว่าในภาพรวมของโครงการ TVER เป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีประเทศไหนบ้างนะครับ ที่มีการทำกลไกคาร์บอนเครดิตในระดับประเทศขึ้นมานะครับ ถ้าภาพตรงนี้เองทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้สีแดงๆนะครับ สีส้มๆที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ <coughs> ก็จะเป็นประเทศที่นะครับ มีการพัฒนากลไกคาร์บอนเครดิตเป็นของประเทศตัวเอง นะครับ ถ้าเกิดมองใน <coughs> ขอไปครับ ถ้าเกิดเรามองในตัวของอาเซียนเองเนี่ยจะพบว่านะครับจะเห็นว่าประเทศไทยเรา เพียงประเทศเดียวนะครับ ที่มีกลไกคาร์บอนเครดิตเป็นของตัวเองนะครับ สังเกตนะครับ ในภูมิภาคอาเซียนยังไม่มีใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่า อินโด มาเล สิงคโปร์นะครับ ยังไม่มีการพัฒนากลไกคาร์บอนเครดิตขึ้นมาเลย มีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นในอาเซียนที่พัฒนาตัวกลไกนี้ขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า TVER หรือว่า Thailand Voluntary Emission Reduction Program นะครับ ทีนี้ถ้าจะพูดให้ง่ายฟังให้ง่ายนะครับว่าคาร์บอนเครดิตคืออะไร นะครับคาร์บอนเครดิตคืออะไร ก็คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับ คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดหรือกักเก็บได้นะครับ จากการดำเนินโครงการลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจก นะครับ และได้รับการรับรองจาก นะครับหน่วยงานนะครับ ซึ่งเป็นคนกำกับดูแลมาตรฐานคาร์บอนเครดิต นะครับ แต่ถ้าจะเล่าให้ฟังกันง่ายๆอธิบายให้ฟังกันง่ายคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ได้จากโครงการ TVER วันนี้เรากำลังพูดถึง TVER เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดหรือกักเก็บได้จากโครงการ TVER นะครับ และอบก.ให้การรับรองตัวเลขนะครับ เพราะว่าอบก.เป็นคน กำกับมาตรฐานคาร์บอนเครดิตตัวนี้อยู่ นะครับ ทีนี้ <coughs> เมื่อถามว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับ ใครทำอะไรเชื่อได้แค่ไหน นะครับเมื่อพูดถึงคำว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะถามว่าเชื่อได้ไหมอะว่ามันคือ1ตันคาร์บอนเครดิตจริงๆนะครับถ้าพูดถึง บทบาท หรือว่าบุคคลที่มันเกี่ยวข้องกับคาร์บอนเครดิต นะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกระบวนการคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับมันก็จะมีคนหลักๆอยู่ 3-4 กลุ่มด้วยกัน นะครับคนกลุ่มแรกเรียกว่าผู้ทำโครงการคาร์บอนเครดิต นะครับผู้ทำโครงการคาร์บอนเครดิตก็อาจจะเป็นถ้าให้ฟังง่ายๆก็คือคนที่ปลูกต้นไม้นะครับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับแล้วเอามาทำโครงการคาร์บอนเครดิต นะครับ แล้วก็คนที่กำกับมาตรฐานนะครับก็จะเป็นอบก.นะครับเป็นคนกำกับมาตรฐานอยู่ว่าคาร์บอนเครดิตตัวไหนได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน นะครับก็จะเป็นคนออกมาตรฐานตัวนี้มานะครับแล้วก็ผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้คาร์บอนเครดิตซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการที่จะซื้อคาร์บอนเครดิตไปใช้ในการชดเชยนะครับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสินค้าหรือบริการต่างๆหรือขององค์กร นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมนะครับ ผู้ซื้อหรือผู้ใช้คาร์บอนเครดิตตัวนี้นะครับถึงจะซื้อคาร์บอนไปเพื่อใช้ชดเชยตัวเอง นะครับคำตอบก็คือว่า ผู้บริโภคนะครับที่มีความใส่ใจทางด้านสิ่งแวดล้อมเขาก็จะบอกว่าเขาจะซื้อสินค้าหรือทำการค้าเฉพาะกับนะครับองค์กรหรือหน่วยงานนะครับที่นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับทำให้กลุ่มขององค์กรหรือทำให้กลุ่มของคนที่ผลิตสินค้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการคำนึง มีการผลิตที่คำนึงถึงเรื่องการปล่อยคาร์บอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อได้อย่างไรว่าคาร์บอนที่ซื้อมามีมาตรฐานนะครับ ก็กลับมาดูที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นคนออกมาตรฐานว่าในการออกมาตรฐานมานั้นเนี่ยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ใช้มาตรฐานตัวไหนนะฮะในการกำหนดมาตรฐานคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่งการดำเนินมาตรฐานโครงการคาร์บอนเครดิตของอบก.เนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม ISO 14064-2 นะครับอันนี้เป็นแนวทางการดำเนินโครงการคาร์บอนเครดิตทั่วโลกเลย นะครับส่วน นะครับ คนที่ทำโครงการคาร์บอนเครดิตก็ต้องคำนวณให้เป็นไปตามมาตรฐานที่อบก.กำหนดหรือว่า T-World Methodology หรือว่าวิธีการที่อบก.กำหนด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยครับอบก.ไม่ได้ลงไปรับรองเองนะครับคนที่นะครับออกไปเป็นกรรมการหรือคนที่ออกไปตรวจสอบว่าโครงการเนี้ยนะครับ เป็นมีมาตรฐานไหมนะครับเป็นไปตามที่อบก.กำหนดหรือไม่เนี่ยก็จะเรียกว่าตัว auditor นะครับหรือว่าผู้ประเมินภายนอกนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องถูกตรวจสอบโดยมาตรฐาน 14064-5 นะครับ เพราะฉะนั้นทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีมาตรฐานกำหนดไว้นะครับซึ่งมาตรฐานที่เราอ้างอิงมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานทางด้าน ISO นะครับไม่มีข้อสอบนะครับตรงนี้แค่เล่าให้ฟัง นะครับแค่เล่าให้ฟัง <laughs> ถ้าตรงไหนมีข้อสอบจะพยายามบอกไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะ ทีนี้ทำอย่างไรดีนะครับถ้าอยากมีคาร์บอนเครดิตนะครับทำอย่างไรดีถ้าอยากมีคาร์บอนเครดิต นะครับคำตอบง่ายๆนะครับถ้าอยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งประเทศไทยก็เชิญชวนมาทำโครงการที่เรียกว่าโครงการ TVER นะครับหรือว่านะครับย่อมาจากคำว่า Thailand Voluntary Emission Reduction Program นะครับหรือว่าโครงการคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยนะครับซึ่งจากนี้ไปเองนะครับจากนี้ไปเองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพูดถึง TVER นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคือโครงการคาร์บอนเครดิตของประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าโครงการคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยก็ไม่ผิด จะเรียกว่า TVER ก็ไม่ผิด VER อ่านว่า ver นะครับเพราะหลายคนชอบอ่าน world ที่แปลว่าโลกไม่ใช่นะครับอ่านว่า TVER นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการเราเนี่ยนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเกิดนะครับเราทำมาตั้งแต่ปี 2557 โอ้เราทำมานานเหมือนกันแล้วนะฮะเราทำมาตั้งแต่ปี 2557 ย้ำนิดนึงนะหน้านี้มีออกข้อสอบอยู่มา1หรือ2ข้อนะครับนิดนึงนะครับ <coughs> โดยนะครับ สิ่งที่สามารถหรือประเภทกลุ่มโครงการที่สามารถจะนำมาทำเป็นโครงการ TVER ได้เนี่ยนะครับ อาจจะแบ่งออกเป็น7กลุ่มใหญ่ๆก็ได้ อาจจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มของพลังงานทดแทน นะครับเช่นใครไปผลิตโซลาร์เซลล์มานะครับก็สามารถที่จะเอาโครงการที่ทำโซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยมาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตก็ได้อันนั้นเรียกว่ากลุ่มของการผลิตพลังงานทดแทนหรือกลุ่มของการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานนะครับเช่น เรามีเครื่องจักรอยู่เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งใช้งานมานานและเป็นเทคโนโลยีที่เก่ามากนะครับแล้วเครื่องจักรเครื่องนี้ใช้น้ำมัน100 ลิตรต่อชั่วโมง แล้วเรามีการเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ นะครับเรามีการเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ตัวเครื่องจักรใหม่เนี่ยใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงอาจจะใช้น้ำมันแค่30 ลิตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นส่วนต่างของผลลัพธ์ของน้ำมันที่เราลดการใช้ไปได้ตรงนี้นะครับมันก็สามารถที่จะเอามาคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิตได้ นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน นะครับหรือในกลุ่มของการจัดการขยะของเสียนะครับเช่นเรามีการคัดแยกขยะเพื่อที่จะลดขยะที่จะลงไปหลุมฝังกลบนะครับซึ่งจะทำให้เกิดก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดหนึ่งเนี่ย ไอโครงการประเภทนี้ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้หรือฟาร์มหมูนะครับที่มีการทำไบโอแก๊สอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นคาร์บอนเครดิตได้อันนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของประเภทการจัดการขยะและก็ของเสีย นะครับก็เอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้เหมือนกัน นะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของโครงการประเภทการขนส่งนะครับ เราเปลี่ยนจากระบบล้อนะครับแต่เดิมขนส่งโดยรถ10ล้อนะครับเรามาเปลี่ยนเป็นระบบราง นะครับเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานการใช้อะไรเนี่ยก็จะลดลงนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้ นะครับแล้วก็กิจกรรมทางด้านการเกษตรนะครับการทำไร่ นะการทำพืชไร่พืชสวนนะครับหรือว่าการปลูกยางพารานะครับการปลูกปาล์มน้ำมันนะครับการทำสวนผลไม้ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้เรียกว่าโครงการภาคการเกษตร นะฮะ หรือกลุ่มประเภทการปลูกป่าปลูกต้นไม้การอนุรักษ์และการฟื้นฟูป่าก็เป็นอีกกลุ่มประเภทหนึ่งซึ่งสามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสอยู่ที่ 2 กลุ่มสุดท้ายนะครับ คือกลุ่มโครงการทางด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็กลุ่มโครงการประเภทการปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วก็การอนุรักษ์แล้วก็การฟื้นฟูป่า นะครับ เราจะโฟกัสแค่ 2 ตัวเท่านั้น นะฮะ อันนี้ก็ขยายให้ดูนะครับว่าตัวอย่างของแต่ละกลุ่มประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถจะทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้นะครับ ก็สามารถดูได้จากสไลด์นะครับ อันนี้ขออนุญาตที่จะข้ามนะครับ ไม่มีข้อสอบครับ นะ ทีนี้พอพูดถึงโครงการ T-VER นะครับ หลายคนก็อาจจะนะครับ เคยได้ยินมา แต่ปัจจุบันนะครับเพื่อให้ทันยุคทันสมัยนะครับ อบก.ก็เลยพัฒนาโครงการ T-VER ออกเป็น 2 ระดับด้วยกัน นะครับ ตัวแรกเรียกว่า Standard T-VER นะครับ กับตัวที่ 2 เรียกว่า Premium T-VER นะครับ ตัวนี้มีในข้อสอบนะครับ มีคำในข้อสอบ Standard T-VER ก็คือ Carbon T-VER มาตรฐาน ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็คือ T-VER มาตรฐาน แต่ถ้าเป็น Premium T-VER ก็คือ T-VER มาตรฐานขั้นสูง นะครับ เราจะเลือกทำตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เราจะเลือกทำตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ เพียงแต่ว่าการทำ Standard T-VER หรือว่า T-VER มาตรฐานเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะนำคาร์บอนเครดิตที่ได้นะครับ ไปซื้อขายในตลาดภาคสมัครใจ ในตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจนะครับ สามารถนำไปใช้ชดเชยได้ทั้งในระดับองค์กรแล้วก็บุคคล นะครับ ถ้าเป็น T-VER มาตรฐาน แต่ถ้าเป็นกรณี Premium T-VER นะครับ กรณี Premium T-VER นะครับ สามารถนะครับ นำไปซื้อขายได้ทั้งในและต่างประเทศ นะครับ ทั้งในและต่างประเทศ ความหมายก็คือว่าในกรณีที่มีการใช้คาร์บอนเครดิตจากโครงการประเภท Premium T-VER เนี่ยสำหรับ การค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยจะต้องได้รับหนังสืออนุญาตนะครับ การใช้คาร์บอนเครดิตหรือการเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐก่อนนะครับ ถึงจะสามารถนำไปใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้เพื่อ CSR ระหว่างประเทศระหว่างองค์กรแค่นั้นเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ สามารถที่จะใช้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะคือความแตกต่าง คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็น Standard T-VER ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ต้องการคาร์บอนเครดิตที่มีความมาตรฐานเข้มข้นเท่าไหร่ แต่ถ้า Premium T-VER ก็เป็นมาตรฐาน T-VER ที่มีความเข้มข้นทั้งในเรื่องของการคำนวณนะครับ ทั้งในเรื่องของ การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำไปใช้ของ Premium T-VER ก็จะมีความขอบเขตที่กว้างมากกว่า นะ ทีนี้ 2 อย่างนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง Standard T-VER กับ Premium T-VER นะครับ Standard Tree World เนี่ยนะครับวันที่เริ่มต้นดำเนินกิจกรรมเนี่ยนะครับหรือว่าวันที่เริ่มต้นปลูกป่าเนี่ยจะปลูกป่ามาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเป็น Standard Tree World นะครับแต่ในกรณีที่เป็น Premium Tree World นะครับจะต้องเป็นการปลูกป่าหลังวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ 2565 นะครับ 2565 นะครับ ถึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ อันนี้คือข้อแตกต่างอันแรกนะครับระหว่าง Premium Tree World กับ Standard Tree World นะอันที่2ขนาดของพื้นที่โครงการ นะครับขนาดของพื้นที่โครงการถ้าเป็น Standard Tree World บอกว่าพื้นที่จะเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยขั้นต่ำจะต้องมี10ไร่นะครับแต่ถ้ากรณีเป็น Premium Tree World นะครับไม่มีการจำกัดพื้นที่ขั้นต่ำนะครับ ส่วนในเรื่องของการพิสูจน์การดำเนินการเพิ่มเติมจากปกตินะครับถ้าเป็น Standard Tree World นะครับไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย นะครับแต่ในกรณีที่เป็น Premium Tree World นะครับจะต้องมีการพิสูจน์การดำเนินการเพิ่มเติมจากปกติ นะครับซึ่งก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของการพิสูจน์ขึ้นมาอีก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นนะครับถ้าเป็น Standard Tree World ไม่ต้องจัดรับฟังความคิดเห็น นะครับแต่ถ้าเป็น Premium Tree World นะครับจะต้องมีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นและจะต้องมีการตรวจสอบนะครับการรับฟังความมีการตรวจสอบผลการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นเนี่ยโดย auditor หรือว่าผู้ประเมินภายนอกด้วย นะครับอันนี้คือความต่างอันนึงคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าทำโครงการปลูกป่าแล้วเอามาขึ้นทะเบียนโครงการ Tree World เนี่ยไม่ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ถ้าต่อไปถ้าเป็น Premium Tree World เนี่ยถ้าจะทำ Premium Tree World เนี่ยจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อน นะครับก็จะมีความซับซ้อนในการทำงานขึ้นมานิดนึง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดทำการประเมินการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็การป้องกันผลกระทบด้านลบนะครับ นะฮะแต่เดิมเนี่ยที่เป็น Standard Tree World เนี่ยไม่ต้องทำนะครับถ้าเป็น Premium Tree World อันนี้ต้องทำนะครับจะต้องทำ นะครับส่วนในเรื่องของการจัดทำรายงานการประเมินความเสี่ยงต่อการสูญเสียคาร์บอนจากความไม่ถาวรของพื้นที่โครงการ นะครับ Standard Tree World ไม่ต้องทำนะครับถ้าเป็น Premium Tree World ต้องทำ นะครับอันนี้คือความต่างอีกแบบหนึ่งและที่สำคัญประการอีกประการหนึ่งก็คือว่าการหักเครดิตสำรอง นะครับการหักเครดิตสำรองถ้าเดิมเนี่ยโครงการ Tree World ที่เป็น Standard เนี่ย คำนวณมาได้เท่าไหร่อบก.รับรองเท่าไหร่นะครับก็จะได้กลับไปทั้ง 100% แต่ถ้ากรณีที่เป็น Premium Tree World นะครับ กรณีที่เป็น Premium Tree World เนี่ยจะมีการหักเครดิตสำรองไว้นะครับ ประมาณ ทุกครั้งนะครับที่มีการขอรับรองคาร์บอนเครดิตเนี่ย20%นะครับ20%แล้วก็จะคืนให้สูงสุด15%ในการขอรับรองคาร์บอนเครดิตในครั้งต่อไปในกรณีที่โครงการเราไม่มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียคาร์บอนจากการดำเนินโครงการ นะครับแล้วก็ สุดท้ายคือเรื่องของอายุโครงการ หรือว่าระยะเวลาการคิดคาร์บอนเครดิต นะครับในกรณีที่นะครับเป็น Standard T-VER เนี่ยจะกำหนดอายุโครงการไว้ 10 ปีนะครับแล้วก็เป็น Premium T-VER เนี่ยกำหนดอายุโครงการไว้ 15 ปี นะครับอันนี้คือผมพยายามจะสรุปให้เห็นว่าใครเลือกที่จะทำ Standard ใครเลือกที่ทำ Premium T-VER มันคือข้อแตกต่างที่เราจะต้องรู้ในเบื้องต้น นะครับไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่มีข้อสอบนะครับไม่มีข้อสอบแต่เล่าให้ฟังเฉยๆเพื่อจะได้รู้นะครับ ทีนี้นะครับในโครงการ T-VER เนี่ยเวลาเราจะคำนวณนะครับเวลาเราจะคำนวณคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราจะต้องคำนวณตาม methodology หรือว่าระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกที่อบก.กำหนดนะครับซึ่งกรณีที่เราเลือก Standard T-VER เขาก็จะมีระเบียบวิธีการสำหรับ Standard T-VER ในการคำนวณกรณีที่เราเลือกทำตาม Premium T-VER เขาก็จะมีระเบียบวิธีการสำหรับ Premium T-VER ให้ เราคำนวณทำตาม นะครับนอกจากนั้นเนี่ย ในตัวระเบียบวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะต้องมีการใช้เอกสารตัวหนึ่งในการที่จะ คำนวณควบคู่กันไปด้วยเรียกว่าเครื่องมือการคำนวณ นะครับซึ่งเครื่องมือการคำนวณก็จะแยกตามลักษณะของโครงการถ้าเป็น T-VER Standard Standard T-VER เนี่ยก็จะมีเครื่องมือการคำนวณสำหรับ Standard T-VER เช่นเดียวกันหรือถ้าเป็น Premium T-VER ก็จะมีเครื่องมือการคำนวณสำหรับ Premium T-VER เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมสรุปให้ว่านะครับ ถ้าเราเลือกใช้ Standard เราก็ต้องใช้วิธีการคำนวณของ Standard ถ้าเราเลือกใช้ Premium เราก็ต้องใช้วิธีการคำนวณของ Premium นะครับอันนี้ผมพยายามจะแยกให้ดูอีกอย่างหนึ่งว่า ในกรณีที่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับของโครงการ T-VER เนี่ยแยกออกเป็น2ขา ใครสนใจขาที่เป็น Standard T-VER ปัจจุบันจะมีระเบียบวิธีการคำนวณอยู่ทั้งหมดด้วยกัน4วิธีการคำนวณนะครับคือ T-VER S MED 13-01 นะครับ T-VER S MED 13-02 T-VER S MED 13-03 แล้วก็ 04 สำหรับภาคป่าไม้นะครับแล้วในภาคเกษตรก็จะมีอยู่2วิธีการคำนวณก็คือ T-VER S 13-05 แล้วก็ T-VER S 13-06 นะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าในแต่ละวิธีการคำนวณเนี่ย เราจะมีวิธีการเลือกใช้อย่างไร นะครับในส่วนของ T-VER Premium นะครับก็จะมีวิธีการคำนวณอยู่ทั้งหมดด้วยกันถ้าเป็นกรณีที่เป็นการปลูกป่าปลูกต้นไม้เนี่ยจะเป็น T-VER MED 13-01 ไปจนถึง 13-05 นะครับสังเกตคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเป็น Premium เนี่ยจะไม่มีตัว S นะครับถ้าเป็น Standard จะมีตัว S กำกับ นะครับ แต่ถ้าเป็นภาคการเกษตรใน T-VER Premium ก็จะเป็น 13-06 นะครับเดี๋ยวเราจะมาได้มาเรียนรู้กันว่าแต่ละ methodology ตัวนี้นะครับมันมีวิธีการคำนวณอย่างไร มีวิธีการเลือกใช้อย่างไร นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นชื่อ MED เต็มๆของเขาเมื่อกี้ผมให้ดูตัวย่อนะครับ T-VER MED S T-VER S MED 13-1 เนี่ยชื่อภาษาไทยมันชื่อการปลูกป่าอย่างยั่งยืน นะครับ T-VER S MED 13-02 นี่คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำลายป่าและความเสื่อมโทรมของป่านะครับ T-VER SMED 13-03 คือการปลูกป่าอย่างยั่งยืน โครงการขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ T-World SMED 13-04 คือการปลูกไม้เศรษฐกิจโตเร็ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเต็มๆให้ดูว่าถ้าเป็นฝั่ง T-World Standard ก็จะมีชื่อ Methodology ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง T-World Premium ก็จะมี Methodology ตามนี้ให้ดูก่อน นะครับ ทีนี้ในส่วนของเครื่องมือการคำนวณนะครับสำหรับ Standard ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เครื่องมือการคำนวณมาประกอบ ก็คือเครื่องมือการคำนวณการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ เครื่องมือการคำนวณการสะสมคาร์บอนในดิน แล้วก็เครื่องมือการสะสมกับคาร์บอนในเศษซากไม้ตายแล้วก็เศษซากพืชนะครับ ส่วนพรีเมียมก็จะมีเครื่องมือที่เยอะมากนะครับ มี 13 เครื่องมือนะครับที่ใช้ประกอบการคำนวณคาร์บอนเครดิต เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ให้ถูก นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาหลักก่อนนะครับ ก็คือ T-World Standard Standard T-World ถ้าเราอยากจะได้คาร์บอนเครดิตจาก Standard T-World นะครับ เรามีข้อควรรู้เบื้องต้นอย่างไร นะครับ เรามีข้อควรรู้เบื้องต้นอย่างไร นะครับ ในการที่จะทำโครงการ Standard T-World นะครับ ข้อที่1นะครับ ในสไลด์นี้มีข้อสอบนะครับ ตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ <laughs> นะในสไลด์นี้มีข้อสอบนะ ข้อที่1ก็คือ ชนิดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่โครงการ T-World ที่เป็น Standard T-World ให้การรับรองเนี่ยนะครับ เป็นจะมีก๊าซเรือนกระจกอยู่ 3 ตัว นะครับ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีเทน แล้วก็ไนตรัสออกไซด์จะมีอยู่3ตัวนะครับสำหรับ Standard T-World นะครับ ทีนี้ ระยะเวลาการคิดคาร์บอนเครดิตของโครงการในภาคป่าไม้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Standard T-World เนี่ย จะมีอายุนะครับหรืออายุโครงการหรือระยะเวลาการคิดคาร์บอนเครดิตของโครงการเนี่ย10 ปีนะครับ แล้วขอต่ออายุโครงการได้ครั้งละ 10 ปี โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง นะครับ แต่ถ้าเป็นโครงการภาคการเกษตรเนี่ยก็จะมีอายุโครงการ 7 ปีนะครับ ขอต่ออายุได้ครั้งละ 7 ปี โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง นะครับ แล้วก็หน่วยนะครับ หน่วยที่ ให้การรับรองนะครับ เวลาโครงการคาร์บอนเครดิตให้การรับรองเนี่ยเราจะรับรองในหน่วยของตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกครับ1ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเนี่ยก็จะเท่ากับลูกบอลทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เมตรนะครับ แล้วก็อัดลมเข้าไปให้เต็มๆนะครับ อันนี้จะเรียกว่า 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือหน้าตาของก๊าซเรือนกระจก 1 ตัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายครับ ข้อที่4นะครับ ข้อที่ 4 อันนี้เป็นข้อสำคัญมากนะครับ ในกรณีที่เราจะยื่นเอกสารข้อเสนอโครงการหรือว่า PDD ต่ออบก.เนี่ยนะครับสำหรับโครงการประเภทป่าไม้และการเกษตรนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยื่นมาพร้อมกับ PDD ก็คือเอกสารหลักฐานแสดงสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือเอกสารสิทธิ์ที่ยืนยันได้ว่าผู้มีกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่นั้นๆยินยอมให้เข้าไปดำเนินการ นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อ4เนี่ยผมพยายามจะเน้นนิดหนึ่งว่ามันมีวรรคทองอยู่2วรรคนะครับวรรคแรกบอกว่าการแสดงเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นั่นหมายถึงว่ากรณีที่เราเป็นเจ้าของพื้นที่เราจะต้องมีโฉนด นะครับ มาแสดงต่ออบก.นะครับ ถ้าไม่มีโฉนดมาแสดงต่ออบก.ไม่ได้ นะครับวรรคทองที่2บอกว่าหรือเป็นเอกสารที่ยืนยันได้ว่าเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่นั้นๆยินยอมให้เข้าไปดำเนินการ เช่นเราไปเช่าที่ของคนอื่นมาทำโครงการได้ไหมคำตอบก็คือได้ นะครับคำตอบก็คือได้แต่เพียงแต่ว่า เราจะต้องมีเอกสารถ้าไปเช่าเขามาเนี่ยเราจะต้องมีเอกสารสัญญาเช่าแนบกับ สำเนาโฉนดมาด้วยมาแสดงต่ออบก.นะครับภายใน โดยเป็นเอกสารประกอบกับเอกสารข้อเสนอโครงการหรือว่าเอกสาร PD นะครับแล้วก็ ในกรณีที่เราไปปลูกป่าในพื้นที่ของกรมป่าไม้ กรมอุทยาน หรือว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ก็จะต้องได้รับอนุญาตการเข้าไปปลูกป่าในพื้นที่ของทั้ง3กรมรวมถึงได้รับอนุญาตให้นำโครงการนั้นมาขึ้นทะเบียนเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตหรือโครงการ T-World กับอบก.นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ทั้ง3กรมนะครับมีการออกระเบียบนะครับเรื่องการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตให้สำหรับบุคคลภายนอกที่เข้าไปปลูกป่านะครับอันนี้เน้นย้ำนิดนึงว่าเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่าเราชาวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะต้องรู้และน่าจะขยายผลต่อได้ว่าเวลาชาวบ้านมาถามหรือว่าเอกชนมาถามว่าไปปลูกป่าในพื้นที่ของทั้ง3กรมเนี่ยเราจะได้คาร์บอนเครดิตไหม นะครับอันนี้เน้นย้ำนิดนึงว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็แบ่งปันคาร์บอนเครดิตได้นะครับทีนี้ผมก็เลยสรุปมาย่อๆว่าแผ่นหนึ่งนะครับว่ากรณีที่มีหน่วยงานเอกชนหรือประชาชนเข้าไปปลูกป่าในพื้นที่ของภาครัฐแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแบ่งปันคาร์บอนเครดิตได้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างไร นะครับกรณีที่นะครับเป็นการเข้าไปปลูกป่าในพื้นที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ บุคคลหรือองค์กรทั่วไปที่ต้องการที่จะปลูกป่าแล้วเข้าร่วมโครงการคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะต้องไปยื่นความประสงค์ในการดำเนินโครงการปลูกป่าร่วมกับทช.นะครับซึ่งทช.เองเนี่ยเขาจะมีการประกาศพื้นที่ปลูกป่าทุกๆปีนะครับเราก็ไปยื่นหนังสือขอเข้าร่วมโครงการปลูกป่ากับเขา นะครับเมื่อยื่นหนังสือเสร็จนะครับเราถึงทำเป็นเอกสาร ข้อเสนอโครงการหรือว่าเอกสาร PD นะครับให้เขา เซ็น ให้ทางท่านอธิบดีทช.เซ็นแล้วยื่นมาขึ้นทะเบียนกับอบก.นะครับโดยใครที่เข้าไปปลูกป่าในพื้นที่ของทช.แล้วเนี่ยนะครับภายใต้โครงการปลูกป่าร่วมกันระหว่างทช.กับ บุคคลภายนอกหรือองค์กรภายนอกเนี่ยจะได้รับการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตในสัดส่วนนะครับ90%สำหรับบุคคลภายนอกและ10%สำหรับตัวทช.เอง อันนี้คือระเบียบการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตนะครับของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นะ ทีนี้ แล้วในกรณีที่นะครับมาปลูกป่าในพื้นที่ของกรมป่าไม้ล่ะนะครับ ทำอย่างไรถึงจะแบ่งปันคาร์บอนเครดิตได้ นะครับอันดับแรกนะครับท่านจะต้องไปยื่นขออนุญาตนะครับ เข้าไปปลูกป่านะครับตามมาตรา 19 ของพรบป่าสงวนก่อน หรือนะครับ ท่านจะต้องได้รับอนุญาตตามมาตรา 13/1 มาตรา 16 มาตรา 20 ของพรบป่าสงวนแห่งชาติ นะครับแล้วก็มาตรา 54 ของพรบป่าไม้ 2484 ท่านถึงจะสามารถนำโครงการปลูกป่าของท่านเนี่ย มาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้ นะครับ บางทีเราเข้าไปปลูกป่าแต่ไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราต่างๆที่ผมได้เล่ามานั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้ นะครับ หรือนะครับ ถ้ากรณีเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับซึ่งพื้นที่ที่เขาดูแลก็จะมี2พื้นที่หลักๆเนาะก็คือพื้นที่อุทยานนะครับแล้วก็พื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่า นะครับในกรณีที่เป็นพื้นที่อุทยานเนี่ย คนที่เข้าไปปลูกป่าเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตตามมาตรา 23 มาตรา 28 แล้วก็มาตรา 64 ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ นะครับ หรือนะครับเป็นผู้ได้รับอนุญาตตามมาตรา 56 67 แล้วก็ 121 ของพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ท่านถึงจะนำพื้นที่ที่ท่านปลูกป่านั้น มาทำเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราแนะนำให้ประชาชนให้เอกชนเข้าไปปลูกป่าในพื้นที่ของภาครัฐเราจะต้องดูก่อนว่า เขาไปปลูกป่าตามมาตราไหนตามกฎหมายตัวไหนแล้วกฎหมายตัวนั้นถูกระบุไว้ในระเบียบการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตของแต่ละกรมหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะเข้าใจว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ นะครับ กล่าวโดยสรุปอีกอย่างหนึ่งว่า1ถ้าท่านไปปลูกป่าในกรมป่าไม้ท่านจะต้องขออนุญาตปลูกป่าก่อนเมื่อท่านขออนุญาตปลูกป่าเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็ต้องทำเอกสารข้อเสนอโครงการหรือว่า PDD ยื่นให้กรมป่าไม้ให้ท่านอธิบดีกรมป่าไม้เซ็นหรือยื่นให้กรมทชให้ท่านอธิบดีทชเซ็นหรือยื่นให้กรมอุทยานแห่งชาติให้ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเซ็นแล้วค่อยยื่นมาที่อบก.เพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นโครงการคาร์บอนเครดิต นะครับ มีประเด็นสงสัยสามารถสอบถามได้นะครับเพราะเขาว่าเข้าใจว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ ตัวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเองเพิ่งจะออกระเบียบเรื่องการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองที่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ นะครับ